แซมยุรนันท์ภมรมนตรีหรือบอสแซม พร้อมด้วยทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อเข้าชี้แจงปมธุรกิจเครือข่ายดิไอคอนกรุ๊ปโดยไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอรายงานข่าว บอกแค่เพียงว่าวันนี้เดินทางเข้ามาให้การกับตำรวจ หลังถูกตำรวจเชิญเข้ามาสอบปากคำแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด และจะลงมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนภายหลัง ยืนยันว่าไม่กังวล พร้อมให้การกับตำรวจ นอกจากนั้นมีรายงานว่ามินพีชญาวัฒนามนตรีหรือบอสมิน ดาราสาวชื่อดังที่เพิ่งประกาศยกเลิกสัญญายุติบทบาท ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร ก็ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค แล้วเช่นกัน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไร เราจะนำมาอัปเดตทันทีขอบคุณครับ